สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ภาค 8 ตอนที่ 2 การประชุมของ 6 ผู้ยิ่งใหญ่ ที่จุดสูงสุดของเกาะสายฟ้าในจักรวาลเสมือนจริง โต๊ะแกรไฟต์ทรงกลมขนาดยักษ์รายล้อมไปด้วยกระแสลมที่ไม่มีที่สิ้นสุด มีเก้าอี้หินขนาดยักษ์6ตัวอยู่รอบโต๊ะ แต่ละตัวมีรูปปั้นที่ซับซ้อนอยู่ บนโต๊ะยังมีประติมากรรมมากมาย อาจารย์ หลัวเฟิงกล่าว ผู้นำเมือง Primal Chaos City นั่งลงและชี้ไปที่เก้าอี้ตัวที่2ทางด้านซ้ายมือ นั่งตรงนั้น ครับ หลัวเฟิงนั่งลงและมองไปที่โต๊ะหินตรงหน้าเขา เขาอยากรู้อยากเห็นเพราะเขาไม่เคยรู้ว่ามีสถานที่เช่นนี้ในวังของครูของเขา แอลมันก็ลอยอยู่เหนือวังของผู้นำ Primal Chaos City เขาเหลือบมองไปที่ประติมากรรมบนโต๊ะหิน ภาพหนึ่งเป็นภาพสิ่งมีชีวิตผู้ยิ่งใหญ่3คนกำลังทักทายผู้ยิ่งใหญ่ ภาพหนึ่งบรรยายถึงการสังหารหมู่ที่ยิ่งใหญ่ และภาพหนึ่งบรรยายว่าสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่2คนโจมตีกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร รูปปั้นนั้นเป็นนามธรรมแต่หลัวเฟิงสามารถบอกได้ว่าภาพหนึ่งเป็นของปฐมผู้นำเมืองโกลาหล หลัวเฟิงนั่งลงหลังจากที่เขาสังเกตเห็นรูปปั้นที่ด้านหลังเก้าอี้ มีหลายฉากในประติมากรรมหนึ่งในนั้นพรรณนาถึงบุคคลที่เผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตนับพัน อีกภาพหนึ่งเป็นรูปวงรีขนาดใหญ่ที่โอบล้อมสิ่งมีชีวิตนับพันเหล่านั้น และพวกมันทั้งหมดตายภายใต้โดมนั้น คุณน่าจะรู้แล้ว ผู้นำเมือง Primal Chaos มองไปที่หลัวเฟิงด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ผู้อาวุโสของเผ่าพันธุ์มนุษย์ตัดสินใจว่าคุณเป็นปรมาจารย์จักรวาลที่ 19 ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ หลัวเฟิงอดไม่ได้ที่จะมีความสุขในตอนนี้ แล้วเขาก็รู้สึกสับสนเล็กน้อย อันดับที่ 19 นั่นหมายความว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์มีผู้เชี่ยวชาญจักรวาลทั้งหมด 18 คนก่อนที่หลัวเฟิงจะกลายเป็นหนึ่งในนั้น นั่นหมายความว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์มีปรมาจารย์จักรวาลจำนวนมากเมื่อเทียบกัน เผ่าพันธุ์แมลงและหุ่นยนต์อาจมีปรมาจารย์จักรวาลน้อยกว่า 10 คน และเผ่าพันธุ์ปีศาจอาจมีจำนวนใกล้เคียงกัน ใช่ผู้นำเมือง Primal Chaos พยักหน้า แต่ตามข้อมูลของฉัน หลัวเฟิงดูสับสนเขามีอำนาจในการเข้าถึงของปรมาจารย์จักรวาลระดับแนวหน้า และเขาควรจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับปรมาจารย์จักรวาลของเผ่าพันธุ์มนุษย์และพลังอื่นๆในจักรวาลจากข้อมูลที่เขามีในมือมีเพียง 15 ปรมาจารย์จักรวาลในเผ่าพันธุ์มนุษย์ ทำไมเขาถึงเป็นวันที่ 19 ละ คุณรู้จักปรมาจารย์15คนใช่ไหม ผู้นำเมืองพริมอลเคออสยิ้ม พลังแต่ละอย่างมีความลับและมีผู้เชี่ยวชาญจักรวาลที่ซ่อนอยู่ภายในเผ่าพันธุ์ของเรา มีผู้เชี่ยวชาญจักรวาลทั้งหมด 18 คนในเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเรายกเว้นคุณ มี 5 คนจากบริษัทจักรวาลเสมือนจริงและ 3 คนจากแฮกเก้เอ็กซ์โดโจ 3 คนจาก Universe Mercenary Alliance อีก 2 คนจาก Universe First Bank และ Universe Star River Bank หลัวเฟิงฟังอย่างระมัดระวังสิ่งที่ผู้นำเมืองพริมอลเคออสเพิ่งพูดนั้นแตกต่างจากที่เขารู้ เขารู้ว่ามีเพียง 4 คนในบริษัทจักรวาลเสมือน เห็นได้ชัดว่ามี1คนอยู่ในเงามืดตลอดเวลา แน่นอนถ้าเรารวมคุณด้วยตอนนี้มีทั้งหมด 6 คน ผู้นำเมืองพริมอลเคออสยิ้ม คุณเป็นลูกศิษย์คนแรกของฉันที่ได้เป็นปรมาจารย์จักรวาล 555 ฉันมีความได้เปรียบในเรื่องนี้ต่อหน้าพี่ชายของฉันตอนนี้ พี่ชายหลัวเฟิงอดไม่ได้ที่จะถามอาจารย์มีพี่ชายด้วยหรอ อันที่จริงมี2คน ผู้นำเมืองพริมอลเคออสกล่าว พวกเขาเป็นทั้งปรมาจารย์จักรวาล หลัวเฟิงพยักหน้า Primal Chaos City Leader มีพี่น้อง2คนที่เป็นปรมาจารย์จักรวาล ซึ่งหมายความว่าคอรูมีสาวก3คนที่เป็นปรมาจารย์จักรวาล เขาเป็นใคร ให้ฉันแนะนำคุณให้รู้จักกับปรมาจารย์จักรวาลของบริษัทเสมือนจักรวาลของฉัน ผู้นำเมือง Primal Chaos ยิ้ม คนแรกคืออาจารย์หลงเหยียนเขาเป็นผู้อาวุโสในบริษัทจักรวาลเสมือนจริงของฉัน และเขาเป็นปรมาจารย์จักรวาลมาเป็นเวลานานมาก คุณเคยเจอเขามาก่อน หลัวเฟิงพยักหน้า คนที่สองพี่ชายของฉันด้วยคืออาจารย์ภูเขาน้ำแข็งเขาอยู่ห่างไกลมากแต่เขาจัดการกับปัญหาสำคัญได้ดี หลัวเฟิงรู้จักปรมาจารย์ภูเขาน้ำแข็งคนนี้ด้วยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ยอดเยี่ยมในการต่อสู้ระยะประชิด และเขาก็เป็นหนึ่งในปรมาจารย์แห่งจักรวาลที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน เขาอ่อนแอกว่าผู้นำเมืองพริมอลเคออสเพียงเล็กน้อย คนที่สามพี่ชายของฉันด้วยคือปรมาจารย์ความมืดเขาไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับประเด็นเรื่องเผ่าพันธุ์มนุษย์ และเขาแทบจะไม่เคยปรากฏตัวเลยน้อยคนนักที่จะรู้จักเขา และเขาเป็นลูกศิษย์ที่ต่ำต้อยของครูของเรา เขาได้กลายเป็นปรมาจารย์จักรวาลโดยไม่ให้ใครรู้ ผู้นำเมืองพริมอลเคออสยิ้ม หลัวเฟิงตกใจปรมาจารย์ความมืดเขาไม่เคยได้ยินชื่อเขามาก่อน แม้แต่พลังของจักรวาลก็ยังไม่รู้จักเขา Primal Chaos City ผู้นำกล่าว แน่นอนปรมาจารย์ความมืดเป็นที่รู้จักกันดีในมหาสมุทรจักรวาล และเขาเป็นปรมาจารย์จักรวาลที่น่าสะพรึงกลัว ฮ่าฮ่า พลังในจักรวาลไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ปรมาจารย์ความมืดเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์เมื่อพวกมันวิ่งเข้าหาเขาในมหาสมุทรจักรวาล คนที่สี่คือท่านอาจารย์ระยะไกล ผู้นำเมืองพริมอลเคออสกล่าว เขาเป็นน้องคนสุดท้องใน5ปรมาจารย์จักรวาลในบริษัทจักรวาลเสมือนจริง ก่อนที่คุณจะเข้าร่วมและเขาเป็นลูกศิษย์ของปรมาจารย์ความมืด หลัวเฟิงตกใจ ท่านอาจารย์ที่ห่างไกลยังเป็นปรมาจารย์จักรวาลที่ซึ่งยอดเยี่ยมในการฆ่าและต่อสู้ แน่นอนว่าเขาอ่อนแอกว่า ปรมาจารย์ภูเขาน้ำแข็งและ Primal Chaos City แต่เขาก็เป็นปรมาจารย์แห่งจักรวาลที่แข็งแกร่ง เขาอยู่ในระดับเดียวกับผู้นำวังเมฆโลหิตคนก่อน และเขาเป็นลูกศิษย์ของปรมาจารย์ความมืด ศิษย์ของพี่ชายข้ากลายเป็นปรมาจารย์จักรวาล และตอนนี้ศิษย์ของข้าได้กลายเป็นปรมาจารย์จักรวาลด้วย ผู้นำเมือง Primal Chaos ยิ้ม จากนี้ไปจะมีปรมาจารย์จักรวาล6คนในจักรวาลเสมือนจริง โอเคฉันจะเรียกทั้ง4คนมาที่นี่เดี๋ยวนี้ ปรมาจารย์จักรวาลแห่งจักรวาลเสมือนจริงควรรวมตัวกันก่อน หลัวเฟิงพยักหน้ามีหลายกลุ่มในเผ่าพันธุ์มนุษย์ และจักรวาลเสมือนก็เป็นกลุ่มเดียวกัน อย่างไรก็ตามกลุ่มนี้มีพลังที่สำคัญเนื่องจาก Primal Chaos City Leader และปรมาจารย์ภูเขาน้ำแข็งต่างก็เป็นปรมาจารย์ระดับสูงของจักรวาล อาจารย์หลงเหยียน ไม่ได้อ่อนแอกว่ามากนักสำหรับปรมาจารย์ความมืดเขาเป็นคนลึกลับและอาจเป็นคู่แข่งกับ Primal Chaos City ได้ หลัวเฟิงนั่งอยู่ที่นั่นและรอ มีคนเดินเข้ามาตัวผอมบางและมีเขาที่หูทั้งสองข้าง มีตาอยู่ระหว่างคิ้วและเขาสวมชุดเกราะสีน้ำเงินเข้ม ท่านอาจารย์ระยะไกลหลัวเฟิงจำเขาได้ทันทีและยืนขึ้น ท่านอาจารย์ระยะไกล หลัวเฟิง ท่านอาจารย์ที่อยู่ห่างไกลดูดุร้าย แต่เขายังคงยิ้มเมื่อเห็นหลัวเฟิง ท่านอาจารย์ระยะไกล หลัวเฟิงกล่าวอีกครั้งพร้อมยิ้ม อาจารย์ระยะไกลโค้งคำนับผู้นำ Primal Chaos City เพื่อแสดงความเคารพแต่ไม่ได้ก้มต่ำ ท้ายที่สุดเขาเป็นปรมาจารย์จักรวาล นั่ง ผู้นำเมือง Primal Chaos กล่าว อีกคนกำลังเดินเข้ามาร่างสูงใหญ่นั้นและมีหางมังกร มันคืออาจารย์หลงเหยียน ฉันไม่ได้เห็นปรมาจารย์แห่งจักรวาลจากฮาเก้เอ็กซ์โดโจที่มีอารมณ์เสียมาเป็นเวลานานแล้ว ปรมาจารย์หลงเหยียน นั่งลงและพยักหน้าให้หลัวเฟิง หลัวเฟิงคุณน่าประทับใจจากดาวดวงเดิมมากเมื่อคุณสังหารอัศวินจักรวาลมากกว่า 6,000 คนในการโจมตีครั้งเดียวเราคำนวณว่าแต่ละพันธมิตรสูญเสียสมบัติล้ำค่าระดับสุดยอดประเภทโดเมนอย่างน้อย1โดเมน หลัวเฟิงส่ายหัว ฉันทำได้ดีกว่านี้ฉันควรจะท่วงเวลาให้นานกว่านี้เพื่อให้อัศวินจักรวาลเข้ามาในโซนมากขึ้นเพื่อฆ่าได้มากกว่านี้ จู่ๆก็มีความรู้สึกเย็นชาแทรกซึมเป็นชายผมสีเงินถือดาบบนหลังของเขา เขาสวมชุดเกราะโบราณที่มีคราบเลือด และเขาเป็นปรมาจารย์จักรวาลที่หล่อที่สุดในบริษัทจักรวาลเสมือนจริง มันคือ ปรมาจารย์ภูเขาน้ำแข็งเขาพยักหน้าให้ Primal Chaos City Leader และนั่งลงเขาเหลือบมองไปที่อาจารย์หลงหอยาน และหลัวเฟิงและท่านอาจารย์ระยะไกลและทุกคนก็พยักหน้าให้เขา ทันใดนั้นมีสัตว์ตัวหนึ่งเดินเข้ามาจากระยะไกล และก่อนที่พวกเขาจะมองเห็นได้ชัดเจนว่าเขาเป็นใคร พลังแห่งความมืดที่ชั่วร้ายก็แทรกซึมเข้ามา เขาสวมเสื้อคลุมสีดำด้านนอกและชุดเกราะสีเงินและสีดำด้านใน เขาหัวโล้นและผิวของเขาเหมือนหยก มีรอยสลักสีดำที่ซับซ้อนบนศีรษะของเขา และเขาจ้องมองผู้คนราวกับงูที่ยื่นลิ้นออกมา แม้แต่พื้นที่และเวลาก็ได้รับผลกระทบจากเขา ติดอยู่ในบรรยากาศที่แปลกประหลาด พี่ชาย ผู้นำเมืองพริมอลเคออสกล่าว พี่ชาย ปรมาจารย์ความมืด หลัวเฟิงตกใจทันใดนั้นเขาก็ตระหนักถึงความแตกต่างระหว่างผู้นำพริมอลเคออสซิตี้กับอาจารย์ปรมาจารย์ความมืดผู้นำเมืองพริมอลเคออสดูสงบและเงียบสงบในขณะที่ปรมาจารย์ความมืดมืดมนและชั่วร้ายไม่รู้จบพวกเขามีออร่าตรงกันข้ามและพลังของพวกเขาอยู่ในระดับเดียวกัน ไม่น่าแปลกใจเลยที่หลัวเฟิงคิดเขาคือปรมาจารย์ความมืด เขายืนอยู่บนเก้าอี้ของเขาและมองไปที่หลัวเฟิง แล้วถามน้องชายนี่คือลูกศิษย์ของคุณหรอหลัวเฟิงหรือเปล่า